สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็น่ากังวลมากนะครับ เรื่องหนี้ครัวเรือนของประเทศไทยเราเนี่ยแหละครับ
สวัสดีค่ะ
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากรายงานแผนปฏิบัติการ 1 ปี แก้ปัญหาวิกฤตหนี้ครัวเรือนไทยนะครับ คือเขาวิเคราะห์ไว้ละเอียดดีแล้วก็มีข้อเสนอที่น่าสนใจด้วย
ค่ะ
คือเราอาจจะเคยได้ยินว่าเอ๊ะสัดส่วนหนี้ต่อ GDP มันลดลงแล้วนี่นา แต่รายงานนี้ชี้ว่าอย่าเพิ่งดีใจไปครับ
อืม
เพราะว่าจริง ๆ แล้วคุณภาพหนี้ข้างในมันแย่ลง คนไทยเยอะมากยังเปราะบางทางการเงินอยู่เลยหนี้รวมก็ยังสูงมากครับ ตั้ง 16 ล้านล้านกว่าบาท
ใช่ค่ะ คือการลดลงที่เห็นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สัญญาณที่ดีซะทีเดียว เขาเรียกว่าเป็น sick deleveraging อะค่ะ
อ๋อครับ
คือคนไม่กล้าก่อหนี้เพิ่ม หรืออาจจะรายได้ลดลงเศรษฐกิจไม่ดี ไม่ใช่ว่าเออจ่ายหนี้เก่งขึ้นนะคะ
อืม ครับผม
แล้วที่น่าห่วงกว่านั้นก็คือหนี้เสีย NPLs เนี่ยมันเพิ่มขึ้นมา4ไตรมาสติดกันแล้วค่ะ
โห 4ไตรมาสเลย
ค่ะ
เริ่มที่ภาพรวมก่อนเลยนะครับ ตัวเลข 16.35 ล้านล้านนี่มันหนักหนาสาหัสขนาดไหนครับ แล้ว NPL ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันน่ากลัวยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ณไตรมาสแรกปี 68 นะคะหนี้ครัวเรือนรวมอยู่ที่ประมาณ 16.35 ล้านล้านบาท
ครับ
คิดเป็น 87.4%ของ GDP ค่ะ ถึงจะลดลงจากจุดพีคแต่ก็ยังถือว่าสูงมากนะคะ ถ้าเทียบกับประเทศอื่น ๆ ในภูมิภาคหรือประเทศตลาดเกิดใหม่อื่น
อืม สูงมากจริง
ๆ ค่ะ ส่วน NPL ที่บอกว่าเพิ่มขึ้นเนี่ย ตอนนี้ก็ทะลุ 1.2 ล้านล้านบาทไปแล้วนะคะ ปลายปี 67
1.2 ล้านล้าน
ใช่ค่ะ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าต้อง 16.4%แล้วนี่ยังไม่นับรวมสินเชื่อที่ต้องจับตาเป็นพิเศษหรือ SMLS อีกนะคะ อีก 500,000 กว่าล้านบาท
โอ้โห รอจ่อคิวเป็น NPLs อีกหนี้ก้อนใหญ่ ๆ พวกนี้ส่วนใหญ่เป็นหนี้อะไรกันครับ เป็นหนี้แบบกู้ไปสร้างเนื้อสร้างตัวทำธุรกิจหรือเปล่าครับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช่แบบนั้นนะคะ เกินครึ่งเลยเป็นหนี้เพื่อการบริโภค
อ๋อ บริโภค
ค่ะ อย่างพวกสินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิตที่มันไม่ได้สร้างรายได้ในอนาคตให้เรานะคะ
ครับ แล้วจุดที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ ความเสี่ยงมันไปกระจุกตัวอยู่นอกแบงก์พาณิชย์ครับ
อ้าวเหรอครับ
ค่ะ คือประมาณ 90%ของ NPL ที่มาจากกลุ่มเปราะบางเนี่ย มาจากกลุ่มสถาบันการเงินเฉพาะกิจ หรือ SFIs กับพวก non-banks ครับ
SFIs กับ non-banks
ใช่ครับ โดยเฉพาะพวกสินเชื่อเช่าซื้อรถยนต์นี่ NPL สูงมากครับ ประมาณ 27%กว่า
โห เกือบ 30%
ค่ะ แล้วก็พวกสินเชื่อธุรกิจ SME รายย่อยอีกประมาณ 22%อันนี้ข้อมูลณสิ้นปี 67 นะคะ ก็น่าเป็นห่วงมากครับกลุ่มนี้
ฟังดูแล้วปัญหามันซับซ้อนกว่าที่คิดนะครับ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ไปได้ต้นตอจริง ๆ มันมาจากไหนครับเนี่ย หลักๆ เลยนะคะ มันเป็นปัญหาเชิงโครงสร้างค่ะ
เชิงโครงสร้าง
ใช่ค่ะ อย่างแรกเลยคือรายได้คนส่วนใหญ่มันโตไม่ทันค่าครองชีพจริง ๆ ค่ะ ที่มันสูงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะหลังโควิดนี่เห็นชัดเลย
ครับ คนหาเช้ากินค่ำลำบากขึ้น
ใช่ค่ะ คนทำงานอิสระ คนรายได้น้อยนี่กระทบหนักเลย แล้วอย่างที่สองคือเศรษฐกิจนอกระบบบ้านเรามันใหญ่มาก
หาใช้ครับ
แรงงานเกินครึ่งอยู่ในส่วนนี้ คือรายได้เขาก็ไม่แน่นอน ไม่มีหลักประกันอะไร พอจะเรื่องฉุกเฉินแบบป่วยตกงาน
ครับ
ก็ต้องหันไปพึ่งหนี้นอกระบบที่ดอกเบี้ยมันโหดมากนะคะ
อืม จริงครับ
เผลอๆนะคะ ถ้าลองเอามูลค่าหนี้นอกระบบมารวมด้วยเนี่ยหนี้ครัวเรือนรวมจริง ๆ อาจจะทะลุ 100%ของ GDP ไปแล้วก็ได้ค่ะ
โห น่ากลัวมากครับ แล้วใครล่ะครับที่ตกอยู่ในวังวนหนี้สินแบบนี้ มันกระทบคนกลุ่มไหนเป็นพิเศษไหมครับ
คือมันกระทบแทบทุกช่วงวัยเลยค่ะ
ทุกช่วงวัยเลย
ค่ะ ตั้งแต่กลุ่มเพิ่งเริ่มทำงานเลย Gen Z อายุ 20 ถึง 29 ปี ก็น่าตกใจแล้วนะคะ เพราะว่าเกินครึ่งของคนกลุ่มนี้มีหนี้แล้ว
อายุ 20 กว่าๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ บางคนเริ่มเป็นหนี้ตั้งแต่อายุ 20 ถึง 22 พออายุ 29 เนี่ย ครึ่งหนึ่งมีหนี้แล้ว 1 ใน 4 ของคนที่มีหนี้กลุ่มนี้ เริ่มมีปัญหาจ่ายไม่ไหวแล้วค่ะ ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้มอเตอร์ไซค์สินเชื่อส่วนบุคคลอะไรแบบนี้
กลายเป็น NPL ตั้งแต่อายุยังน้อยเลย
ใช่ค่ะ ตั้งแต่ยังไม่ 30 เลย ถัดมาก็กลุ่มสร้างครอบครัว อายุ 35-50 ปี อันนี้คือกลุ่มที่แบบแบกหนี้หนักสุดเลยค่ะ
กลุ่มวัยทำงานหลักเลย
ใช่ค่ะ กว่า 60%ของคนกลุ่มนี้มีหนี้ เฉลี่ยต่อคนนี่1,500,000กว่าบาทนะคะ
โห เยอะมาก
ค่ะมีทั้งหนี้ส่วนตัวหนี้รถหนี้บัตรเครดิต แล้วก็ยังต้องผ่อนบ้านยาวๆอีก คือเรียกว่าเจอกำแพงค่าใช้จ่ายรอบด้านเลยค่ะกลุ่มนี้
ครับผม แล้วกลุ่มที่เกษียณแล้วล่ะครับ อายุ 60 ขึ้นไปเป็นยังไงบ้าง
ก็นึกว่าจะหมดหนี้นะคะ แต่จริงๆ ไม่ใช่ค่ะ เกือบ 30%ของผู้สูงอายุ 60-80 ปี ยังมีหนี้ในระบบอยู่เลยค่ะ
ยังมีหนี้อยู่
ค่ะเฉลี่ยคนละเป็นล้านนะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้บ้านที่กู้ไว้แต่เดิม พอเกษียณรายได้หายหรือลดลงก็เริ่มผ่อนไม่ไหว กว่า 10%ของหนี้กลุ่มนี้ก็เป็น NPL ไปแล้วค่ะ
โห กระทบหมดเลยจริง ๆ ทีนี้นอกจากเรื่องเศรษฐกิจแล้ว เรื่องพฤติกรรมส่วนตัวของเราท่านๆเนี่ย มีส่วนด้วยไหมครับ
มีส่วนสำคัญมากเลยค่ะ เรื่องพฤติกรรมเนี่ยประเด็นแรกเลยคือที่เขาเรียกว่าการบริโภคตามหน้าตาทางสังคม หรือแบบว่าใช้จ่ายเกินตัวเพื่อรักษาภาพลักษณ์
อ่าครับ ใช้ของแพงเที่ยวแพง
ใช่ค่ะ ซื้อของพรีเมียมของแบรนด์เนม ทั้งที่อาจจะยังไม่พร้อมจริง ๆ มันก็นำไปสู่การก่อหนี้ที่ไม่จำเป็นนะคะ
ๆ ครับผม
ประเด็นที่ 2 คือการขาดเงินสำรองฉุกเฉิน คือคนไทยเราใช้จ่ายเก่งนะคะ แต่ว่าเรื่องออมเนี่ยส่วนใหญ่มีเงินสำรองไม่พอรับมือเหตุการณ์ไม่คาดฝัน
ไม่ถึง 6 เดือน
ใช่ค่ะ บางผลสำรวจบอกว่ามากกว่าครึ่ง มีไม่พอ 6 เดือน แล้วเกือบครึ่งไม่เคยมีเงินออมฉุกเฉินเลยพอเกิดเรื่องอะไรขึ้นมาก็ต้องกู้ทันที
อืม เป็นปัญหาจริง
ค่ะ แล้วสุดท้ายก็คือความรู้ทางการเงินที่อาจจะยังจำกัดอยู่ ไปพลาดก่อหนี้เกินตัว หรืออาจจะตกเป็นเหยื่อโฆษณาสินเชื่อได้ง่ายค่ะ
ครับผม ฟังดูแล้วปัจจัยมันเยอะมากจริง ๆ ทีนี้ที่ผ่านมาภาครัฐธปทเขาก็มีมาตรการออกมาช่วยนะครับ อย่างล่าสุดคุณสู้เราช่วย อันนี้เป็นยังไงบ้างครับได้ผลไหม
ใช่ค่ะ คุณสู้เราช่วยก็เป็นโครงการหลักเลย มีทั้งแบบใจตรงกันคือพักต้นลดดอกเบี้ย แล้วก็ใจปิดจบ คือให้จ่ายนิดหน่อยแล้วปิดหนี้เสียก้อนเล็กไปเลย
ครับ
แต่ว่าผลตอบรับช่วงแรก ๆ ก็ยังไม่ค่อยถึงเป้าเท่าไหร่ค่ะ ตั้งเป้าไว้1,900,000 คนเข้าร่วมจริงประมาณ 800,000 คน
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็อาจจะหลายสาเหตุนะคะ อาจจะเข้าถึงยากขั้นตอนซับซ้อน หรือคนยังไม่ค่อยเชื่อมั่น ไม่แน่ใจว่าจะช่วยได้จริงไหม
อืม
ตอนนี้เขาก็มีการปรับปรุงเกณฑ์ ขยายเวลา แล้วก็กำลังวางแผนเฟส 2 อยู่ค่ะ ก็สะท้อนว่านโยบายดีๆ เนี่ย การเอาไปปฏิบัติให้เกิดผลจริง มันก็มีความท้าทายของมันอยู่ค่ะ
ครับผม แล้วเครื่องมืออื่น ๆ ของธปทล่ะครับ มีอะไรอีกบ้าง
ก็มีอันที่สำคัญมากเลยคือแนวทางการให้สินเชื่ออย่างรับผิดชอบ หรือ Responsible Lending Guidelines ที่เริ่มใช้ต้นปี 67 ค่ะ
อันนี้เพิ่งเริ่มใช้
ใช่ค่ะ อันนี้คือบังคับให้แบงก์หรือสถาบันการเงิน ต้องประเมินความสามารถลูกหนี้ให้ดีขึ้นก่อนปล่อยกู้ แล้วก็ต้องมีหน้าที่ช่วยลูกหนี้ปรับโครงสร้างหนี้อย่างจริงจังด้วย ถ้าเขาเริ่มมีปัญหา
ครับ อันนี้น่าจะช่วยได้เยอะ
ค่ะ แล้วก็มีคลินิกแก้หนี้ที่ช่วยรวมหนี้บัตรเครดิตสินเชื่อส่วนบุคคล อันนี้ก็ทำได้ดีนะคะ แต่ว่าขนาดอาจจะยังไม่ใหญ่พอที่จะรองรับวิกฤตตอนนี้ได้ทั้งหมด
อืม
นอกจากนี้ธปทเองก็ต้องชั่งน้ำหนักเรื่องนโยบายดอกเบี้ยด้วยค่ะ ระหว่างจะคุมเงินเฟ้อ หรือจะช่วยลดภาระหนี้ ซึ่งมันก็เป็นโจทย์ที่ยากมากในสถานการณ์แบบนี้
เข้าใจเลยครับ แล้วเรื่องหนี้นอกระบบที่พูดถึงแล้วครับ อันนี้จัดการยังไง
รัฐบาลก็พยายามอยู่นะคะ มีจัดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้ทั่วประเทศเลย
อ๋อ ที่เห็นตามข่าว
ใช่ค่ะ เปิดให้ลูกหนี้นอกระบบมาลงทะเบียน เจรจากับเจ้าหนี้ แล้วก็พยายามเชื่อมให้ไปขอสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำของแบงก์รัฐ มารีไฟแนนซ์หนี้นอกระบบพวกนี้
ครับ ได้ผลไหมครับ
ก็เห็นว่าแก้ไขไปได้แสนกว่าราย ลดมูลหนี้ไปได้ประมาณ 670 ล้านบาท ก็ถือว่าช่วยได้ระดับหนึ่งค่ะ
อืม ก็ยังดี
แต่ปัญหาใหญ่จริง ๆ ที่ยังค้างอยู่คือกำลังในการจัดการหนี้เสียหรือ NPLs ในระบบมันไม่พอค่ะ
ไม่พอ
ค่ะ คือบริษัทบริหารสินทรัพย์หรือ AMCs ที่มีอยู่ตอนนี้ 86 แห่งเนี่ย รวมๆกันแล้วแก้หนี้เสียได้ปีละประมาณแสนล้านบาท
แสนล้าน
แต่ NPLs ในระบบมันมีตั้ง 1.2 ล้านล้านบาทนะคะ
โห ต่างกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ มันอาจจะต้องใช้เวลาเป็น 10 ปีเลยนะคะ กว่าจะเคลียร์หมดถ้าทำด้วยความเร็วเท่านี้
โอ้โห นานมาก
นี่ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมถึงต้องมีข้อเสนอเร่งด่วนว่า ให้ธนาคารตั้ง AMC ของตัวเองได้แล้ว
อ๋อให้มาช่วยกันจัดการ NPLs ให้เร็วขึ้น
ใช่ค่ะ
ฟังดูแล้วปัญหาทั้งใหญ่ทั้งซับซ้อนจริง ๆ นะครับ แล้วแผนปฏิบัติการ 1 ปีที่รายงานนี้เสนอมาเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไงครับ พอจะแก้เกมนี้ได้ไหม
ค่ะ แผนนี้เขาก็เสนอทางออกเป็น 3 เสาหลักนะคะ เน้นทั้งแก้หนี้เก่า ป้องกันหนี้ใหม่ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันให้คนในระยะยาวด้วยค่ะ
ครับสามเสาหลักมีอะไรบ้างครับ
เสาหลักที่1เนี่ยคือการปรับโครงสร้างและแก้ไขหนี้เชิงรุก เขาเรียกว่าการผลักดันครั้งใหญ่หรือ Big Push เลยค่ะ เป้าหมายคือลดปริมาณหนี้เสียให้เร็วขึ้น
Big Push
ค่ะ อย่างแรกเลยคือยกระดับโครงการคุณสู้เราช่วยให้เป็นวาระแห่งชาติไปเลย
โอ้โห ต้องขนาดนั้น
ค่ะ คือต้องทำให้มันเข้าถึงง่ายกว่าเดิม อาจจะมีพอร์ทัลกลางออนไลน์ให้สมัครง่ายๆ ใช้ข้อมูลอื่นมาช่วยประเมินด้วย เช่น ข้อมูลจาก Your Data Project ของธปท
ครับ
แล้วก็ขยายเกณฑ์ให้ครอบคลุมกลุ่มที่เริ่มมีปัญหาคือพวก SMEs ด้วย ไม่ใช่รอให้เป็น NPLs ก่อน แล้วก็ต้องทำแคมเปญสื่อสารใหญ่ ๆ ให้คนเข้าใจ เชื่อมั่นแล้วก็เข้าร่วมให้ได้เยอะๆ ตั้งเป้าไว้ 80%ใน 6 เดือนเลยค่ะ
โห เป้าสูงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อย่างที่ 2 ในเสานี้คือ เร่งรัดการตั้ง AMCs อย่างที่คุยกันเมื่อกี้ค่ะ คือต้องแก้กฎให้แบงก์ตั้ง AMC ของตัวเองได้เร็วๆ ตั้งเป้าไว้ 5 แห่งใน 9 เดือน
ครับ
แล้วก็อาจจะต้องมี AMC เฉพาะกิจขึ้นมา อาจจะใช้ ARI AMC เดิม หรือตั้งใหม่มาดูแล NPL ก้อนใหญ่ ๆ ของพวก SFIs กับ Non-Banks โดยเฉพาะเลยค่ะ
แยกส่วนกันไป
ใช่ค่ะ แล้วก็อย่างที่ 3 ที่น่าสนใจมากคือทำโครงการ Reset สินเชื่อแบบจำกัดเป้าหมาย
รีเซ็ตสินเชื่อคือยังไงครับ ล้างหนี้เลย
คล้ายๆ ค่ะ แต่จำกัดมากๆ คือตัดหนี้เสียก้อนเล็กๆ ที่ไม่มีหลักประกัน ที่ค้างนานๆ เช่นเกิน 3 ปีแล้ว ตามเก็บก็ไม่คุ้มแล้ว ยอดต่ำกว่า10,000 บาทอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ หนี้ก้อนเล็กๆ ที่ตามยาก
ใช่ค่ะ ตัดออกจากระบบไปเลย เพื่อให้ลูกหนี้กลุ่มนี้ได้เริ่มต้นใหม่ แต่มีเงื่อนไขสำคัญมาก
เงื่อนไขว่าอะไรครับ
คือต้องผ่านการอบรมความรู้ทางการเงินก่อน ถึงจะได้รับการรีเซ็ตหนี้ค่ะ อันนี้เพื่อป้องกันปัญหา moral hazard หรือคนจงใจไม่จ่ายหนี้รอรัฐช่วยนะคะ
อ๋อ ต้องอบรมก่อนเป็นการป้องกันปัญหา
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องสื่อสารชัดเจนว่า นี่เป็นมาตรการพิเศษครั้งเดียวจริง ๆ หลังวิกฤตไม่ใช่ทำกันบ่อยๆ
ครับครับ ฟังดูเป็นรูปธรรมดีครับ ทั้งเคลียร์หนี้เก่า แล้วก็มีเงื่อนไขป้องกันปัญหาเดิมด้วย แล้วเสาต่อไปล่ะครับ เสาที่สอง
ค่ะ เสาหลักที่ 2 คือการสร้างกรอบป้องกันหนี้เกินตัว หรือมาตรการป้องกันใหม่ อันนี้คือการไม่ให้ปัญหาเดิมๆมันกลับมาอีกในอนาคตค่ะ
ป้องกันหนี้ใหม่
ใช่ค่ะ 1 คือนำร่องใช้เกณฑ์คุมภาระหนี้ต่อรายได้ หรือ DSR Framework ที่เคยมีข่าวออกมาบ้างแล้ว
DSR ที่เป็นไฟจราจรใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คล้ายๆ ระบบไฟจราจรเลย คือถ้าคำนวณแล้วภาระหนี้รวมของคนคนนี้เทียบกับรายได้แล้วมันสูงเกินไป เช่น เกิน 60%ของรายได้ ก็อาจจะเข้าข่ายไฟแดง
ครับ
ก็อาจจะห้ามปล่อยสินเชื่อใหม่เพิ่ม โดยเฉพาะพวกสินเชื่อส่วนบุคคล บัตรเครดิตที่ความเสี่ยงสูง แต่เขาบอกว่าจะเริ่มใช้แบบค่อยเป็นค่อยไปก่อนนะคะ ทดลองกับกลุ่มเสี่ยงสูงก่อน
อืม ค่อยๆทำไป
ค่ะ อย่างที่ 2 คือกำกับดูแลสินเชื่อดิจิทัลที่มันโตเร็วมาก ๆ พวกซื้อก่อนจ่ายทีหลัง หรือ BNPL หรือแอปเงินกู้ต่าง
อ่า ใช่ พวกนี้เยอะมาก
ๆ ค่ะ ต้องบังคับให้ผู้บริการทั้งหมดเนี่ยต้องรายงานข้อมูลไปที่เครดิตบูโรหรือ NCB ด้วย
อ๋อ ให้เข้า NCB ให้หมด
ใช่ค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมหนี้จริง ๆ แล้วก็ต้องออกกฎคุ้มครองผู้บริโภคให้ชัดเจน เช่น คุมเพดานดอกเบี้ย ค่าธรรมเนียมต่างๆ ต้องเปิดเผยข้อมูลโปร่งใส แล้วก็ต้องตรวจสอบความสามารถในการจ่ายคืนของลูกค้าด้วย ไม่ใช่ปล่อยง่าย
ครับ อันนี้สำคัญเลย
ๆ ค่ะ แล้วอย่างที่ 3 ในเสานี้คือ ผลักดันให้สหกรณ์ออมทรัพย์ทุกแห่งที่ปล่อยสินเชื่อเนี่ย ต้องรายงานข้อมูลให้ NCB ด้วย
โอ้ อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะครับ สหกรณ์นี้เยอะมาก
ใช่ค่ะ นี่เป็นช่องโหว่ใหญ่ในระบบมานานแล้ว คือต้องมีกำหนดเวลาชัดเจนเลย เช่น ภายใน 12 เดือน สหกรณ์ที่ปล่อยกู้ต้องส่งข้อมูลให้ NCB เพื่อให้เราเห็นภาพรวมหนี้ของประชาชนได้ครบถ้วนจริง ๆ ค่ะ
ครับผม เหมือนเป็นการขันน็อตระบบให้แน่นขึ้นเยอะเลย แล้วมีการแก้ปัญหาที่รากฐานหรือระยะยาวด้วยไหมครับ
มีค่ะ นั่นคือเสาหลักที่ 3 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางการเงิน หรือการลงทุนในคน อันนี้คือมองไปข้างหน้าเลยค่ะ
ลงทุนในคน
ใช่ค่ะ อย่างแรกคือจัดแคมเปญสุขภาพการเงินแห่งชาติแบบบูรณาการ ไม่ใช่ทำแบบแยกส่วน
ครับ ยังไงบ้างครับ
ก็คือส่งเสริมให้นายจ้างเข้ามามีบทบาท ช่วยพนักงานเรื่องความรู้การเงิน อาจจะมีลดหย่อนภาษีเป็นแรงจูงใจให้บริษัททำ
อ่า น่าสนใจ
แล้วก็ต้องบังคับใช้หลักสูตรการเงินภาคปฏิบัติจริง ๆ ในโรงเรียนมัธยมทั่วประเทศ ไม่ใช่แค่สอนทฤษฎี แล้วก็ต้องใช้เครื่องมือดิจิตอลแอปต่างๆ ช่วยให้คนเข้าถึงความรู้ แล้วก็วางแผนการเงินได้ง่ายขึ้น ตั้งเป้าไว้ 5 ล้านคนใน 1 ปีเลยนะคะ
โอ้โห เยอะเหมือนกันนะครับ
ค่ะ อย่างที่ 2 คือสร้างกลไกเปลี่ยนผ่านสู่สินเชื่อในระบบ อันนี้คือช่วยคนที่เป็นหนี้นอกระบบโดยตรงเลย
ช่วยยังไงครับ
ก็คือช่วยให้เขาสามารถรีไฟแนนซ์หนี้นอกระบบมาเป็นหนี้ในระบบที่ดอกเบี้ยต่ำกว่าได้ อาจจะใช้แบงก์รัฐเข้ามาช่วยค้ำประกัน หรือมีโครงการสินเชื่อพิเศษให้
ครับ
แต่ก็ต้องมีเงื่อนไขอีกเหมือนกันคือ ต้องเข้ารับคำปรึกษาทางการเงินอย่างต่อเนื่อง และข้อมูลการชำระหนี้ในระบบเนี่ยก็จะถูกส่งเข้า NCB ด้วย เพื่อเป็นการสร้างประวัติเครดิตที่ดีให้เขาในอนาคตค่ะ
อ๋อ คือช่วยแล้วก็สร้างประวัติให้ด้วย
ใช่ค่ะ ตั้งเป้าไว้100,000คนใน 1 ปี
ครับผม
แล้วก็อย่างสุดท้ายในเสานี้คือ ขยายศูนย์ให้คำปรึกษาหนี้ในระดับชุมชนค่ะ คือสนับสนุนพวก NGO หรือสถาบันการเงินชุมชน ให้ตั้งศูนย์ให้คำปรึกษาเรื่องหนี้ฟรี กระจายไปทั่วทุกจังหวัดเลย ตั้งเป้า 77 แห่งใน 1 ปี ให้คนเข้าถึงความช่วยเหลือได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องเดินทางไกลค่ะ
ครับผม ครบทั้ง 3 เสาดูครอบคลุมดีมากครับ แต่ว่ามันมีความเสี่ยงอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมครับ เช่น คนอาจจะไม่ยอมจ่ายหนี้เพราะคิดว่าเดี๋ยวรัฐก็มาช่วย หรือแบงก์อาจจะกลัวไปเลยไม่กล้าปล่อยกู้ให้ใครแล้ว
เป็นความเสี่ยงที่ต้องจัดการอย่างระมัดระวังมากๆเลยค่ะ เรื่องแรกคือ moral hazard ที่ว่าคนอาจจะจงใจไม่จ่ายหนี้รอความช่วยเหลือเนี่ย
ครับ
ก็ต้องแก้โดย 1 คือตั้งเงื่อนไขที่ชัดเจนมากๆ อย่างที่บอกไป เช่น ต้องอบรมก่อนรีเซ็ตหนี้หรือต้องเข้าโครงการปรับโครงสร้างหนี้อย่างจริงจัง
ครับ
2 คือสื่อสารย้ำบ่อยๆเลยว่านี่เป็นมาตรการพิเศษจริง ๆ ครั้งเดียวไม่ใช่สิทธิ์ที่จะได้เรื่อย
อืม ต้องสื่อสารดี
ๆ ค่ะ แล้วก็ 3 คือกำหนดเป้าหมายของโครงการรีเซ็ตสินเชื่อให้มันเฉพาะเจาะจงมากๆ คือเป็นหนี้เก่าจริง ๆ หนี้เล็กจริง ๆ ที่ตามเก็บยากอยู่แล้ว ไม่ใช่หนี้ใหม่หรือหนี้ก้อนใหญ่
ๆ ครับผม เพื่อลด moral hazard
ใช่ค่ะ ส่วนความเสี่ยงเรื่อง credit crunch หรือสินเชื่อตึงตัวแบงค์ไม่กล้าปล่อยกู้เลยเนี่ย
ครับ อันนี้น่ากลัวเหมือนกัน
ค่ะ ก็ต้องแก้โดย 1 คือ ค่อยๆ ใช้เกณฑ์ DSR อย่างที่บอก คือเริ่มจากกลุ่มเสี่ยงสุดก่อน สินเชื่อบางประเภทก่อน ไม่ใช่หักดิบใช้กับทุกคนทุกประเภททันที
ครับ ค่อยเป็นค่อยไป
2 คืออาจจะต้องมีแรงจูงใจให้แบงค์ช่วยปรับโครงสร้างหนี้ด้วย เช่น อาจจะผ่อนปรนเกณฑ์การกันสำรองให้ชั่วคราวสำหรับหนี้ที่เข้าโครงการปรับโครงสร้าง
อ๋อ มีแรงจูงใจให้แบงค์ด้วย
เราจะคุมเข้มสินเชื่อบริโภคที่มันเสี่ยงสูงๆ แต่เรายังสนับสนุนสินเชื่อที่ดีนะคะ เช่นสินเชื่อธุรกิจที่มีศักยภาพ หรือสินเชื่อบ้านที่มันสมเหตุสมผล เพื่อไม่ให้กระทบเศรษฐกิจในภาพรวมค่ะ
ครับ แยกแยะให้ชัดเจน แล้วหลังจาก 1 ปีตามแผนนี้แล้วล่ะครับ ต้องทำอะไรต่อเพื่อให้มันยั่งยืนจริง
ค่ะ แผน 1 ปีนี้มันเหมือนการดับไฟเร่งด่วนก่อนนะคะ
ๆ ครับ แก้ปัญหาระยะสั้น
ใช่ค่ะ แต่ระยะยาวเนี่ยก็ต้องทำให้เครื่องมืออย่าง DSR มันกลายเป็นมาตรฐานถาวรไปเลย การให้ความรู้ทางการเงินก็ต้องทำต่อเนื่องตลอดชีวิต ไม่ใช่แค่ช่วงมีปัญหา
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะ คือต้องแก้ที่ต้นตอจริง ๆ คือปัญหาโครงสร้างเศรษฐกิจ
กลับไปที่โครงสร้างอีกครั้ง
ใช่ค่ะ ต้องเพิ่มรายได้ให้คนส่วนใหญ่ ลดความเหลื่อมล้ำลง ต้องดึงคนเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจในระบบให้มากขึ้น แล้วก็ต้องสร้างตาข่ายความปลอดภัยทางสังคมที่ดีกว่านี้ค่ะ พวกสวัสดิการต่างๆ เพื่อลดความจำเป็นที่คนจะต้องไปพึ่งพาการกู้ยืมตั้งแต่แรกเลยค่ะ
ครับผมชัดเจนเลยครับ วันนี้เราก็ได้เจาะลึกกันพอสมควรเลยนะครับ เห็นภาพชัดขึ้นมากจริง ๆ ว่าวิกฤตหนี้ครัวเรือนไทยนี่มันหนักหนาแล้วก็ฝังรากลึกกว่าที่คิดนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่มันกระทบชีวิตคนทุกกลุ่มทุกวัยเลย แล้วก็ฉุดรั้งเศรษฐกิจประเทศเราอยู่จริง
ใช่ค่ะ แล้วก็จะเห็นว่าแม้จะมีความพยายามแก้ไขมาตลอดนะคะ แต่ก็อาจจะยังไม่ตรงจุดบ้าง ไม่เพียงพอบ้าง แต่แผนปฏิบัติการ 1 ปีที่รายงานนี้เสนอมาก็ดูมีความหวังนะคะ เพราะพยายามจะจัดการครบวงจรทั้งหนี้เก่า ป้องกันหนี้ใหม่ แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันระยะยาว ผ่าน 3 เสาหลักที่ค่อนข้างชัดเจนค่ะ
ๆ ครับ แต่ความสำเร็จก็คงต้องอาศัยความร่วมมือจากทุกฝ่ายจริง ๆ นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยคือ ความมุ่งมั่นความจริงจังของภาครัฐในการผลักดันแผนนี้ให้มันเกิดขึ้นได้จริง
เนี่ยต้นทุนที่สังคมและเศรษฐกิจต้องจ่ายในระยะยาวอาจจะสูงกว่าการลงมือทำวันนี้มากนะคะ ทั้งในแง่เศรษฐกิจที่อาจจะฟื้นตัวช้าลงไปอีก ความเหลื่อมล้ำที่อาจจะถ่างมากขึ้น แล้วก็ความเสี่ยงต่อระบบการเงินโดยรวมด้วยค่ะ
ครับผม น่าคิดมากครับ เอาละครับ ก่อนจะจากกันวันนี้ ผมมีคำถามทิ้งท้ายไว้ให้ลองคิดกันต่อเล่นๆนะครับ คือนอกเหนือจากมาตรการต่างๆ ของภาครัฐที่เราคุยกันไปทั้งหมดแล้วเนี่ย ในฐานะคนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง พวกเราแต่ละคนจะสามารถสร้างวินัยทางการเงินที่ดีให้ตัวเอง แล้วก็อาจจะรวมถึงคนรอบข้างด้วยได้อย่างไรบ้างครับ
อืม
เพื่อที่จะเป็นส่วนเล็กๆ ส่วนหนึ่งในการช่วยป้องกันไม่ให้วงจรหนี้สินแบบนี้ มันวนกลับมาซ้ำเติมสังคมไทยเราได้อีกในอนาคตข้างหน้า ลองนำไปคิดต่อกันดูนะครับ